สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำบอนไซมะพร้าวนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ พอครบ1เดือนแล้วเราจะมาขุดดูรากว่ามันมีความยาวขนาดเท่าไหร่แล้วนะคะ เรามาเริ่มขุดกันเลยค่ะ พอขุดขึ้นมาแล้วก็นำไปล้างเศษดินออกให้หมดเลยนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะเตรียมกระถางปลูกนะคะ พอดีเรามีกระถางเก่ามานะคะ เราก็นำกระถางไปล้างก่อนนะคะ ให้มันสะอาด ส่วนวัสดุปลูกของเราก็คือมะพร้าวสับ แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็นำมาลงกระถางเลยนะคะ พอใส่วัสดุปลูกตามที่เราต้องการแล้วก็นำบอนไซมะพร้าวมาวางเลยนะคะ การวางบอนไซมะพร้าวก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ บางคนก็เอารากลงข้างล่างนะคะ บางคนก็เอาโชว์รากนะคะ บอนไซตัวนี้จะโชว์รากนะคะ ก็เลยจะเอารากอยู่ด้านบนนะคะ พอเราวางตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมีดมากรีดตรงกลีบเลี้ยงของใบนะคะ เพื่อไม่ให้ ก้านใบยาวนะคะ เราก็จะกรีด ตรงกลีบเลี้ยงนี่นะคะ ตรงเยื่อของ ก้านมะพร้าวออกนะคะ ดูตามคลิปเลยนะคะ
Invincible.
เสร็จแล้วก็นำน้ำมารดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่แสงแดดรำไรนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ